สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ มาพบกันนะคะกับครูเหมียววิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของมวลและแรงโน้มถ่วง มวลคืออะไร มวลคือปริมาณของเนื้อของสสารทั้งหมดเลย มาประกอบกันหรือมารวมกันเป็นวัตถุ โดยกำหนดให้มีหน่วยเนี่ยเป็นกรัมหรือกิโลกรัม ตัวอย่างเช่นแอปเปิลผลนี้ ทั้งผลเลย ทั้งผลเลย มีหน่วยเป็น กรัมหรือกิโลกรัม มวลจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดมวลก็ยังคงเป็น ปริมาณเท่าเดิม ยกเว้น ยกเว้น เนื้อของวัตถุเนี่ยหลุดหายไปหรือมีการเพิ่มเข้ามาตัวอย่างเช่นในรูปแอปเปิลรูปที่หนึ่ง อันนี้คือมวลของแอปเปิลแบบเต็มลูก ไม่ว่าเราจะกลิ้งไปทางไหน มวลของแอปเปิลก็ยังมีค่าเท่าเดิม สมมุติแอปเปิลลูกนี้มีมวลห้า ห้ากรัม กลิ้งไปกลิ้งมา ไม่ว่าจะกลิ้งไปอยู่มุมไหน แอปเปิลลูกนี้ก็จะยังคงมีห้ากรัม แต่เมื่อไหร่ที่ แอปเปิลโดนกัดฟุบ มวลของแอปเปิลจะหายไป ดังนั้น มวลจะเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าวัตถุ จะอยู่ที่ใดก็ได้ มวลเปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่ได้ ยกเว้น หายไปหรือมีการเพิ่มเติมเข้ามา มาต่อกัน อ่า คนนี้คือใคร อ่า คนนี้คือใคร คนนี้ชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตัน อ่า เซอร์ไอแซคนิวตัน เป็นนักวิทยาวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก อ่า เขาก็เลยมีการ อ่า ให้เกียรติ ให้เกียรติกับเซอร์ไอแซคนิวตัน โดยตั้งคำว่านิวตันเนี่ยเป็นหน่วยของแรงขึ้นมา เพื่อให้เกียรติกับเซอร์ไอแซคนิวตัน เรื่องนี้นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติม อ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ ใครที่อยากจะรู้รายละเอียดลึกกว่านี้ อ่า หนังสือวิทยาศาสตร์หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ อ่ะ ต่อมาที่กิจกรรมวัตถุเคลื่อนที่อย่างไรเมื่อถูกปล่อยออกจากมือ โดยสิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้ ดินสอยางลบ ปากกา ไม้บรรทัด ใบไม้ เมล็ดข้าว อ่า ครูเลือกของที่อยู่รอบตัวที่สามารถหาได้ง่ายๆ หรือนักเรียนคนใดไม่มีหาสามารถหาอย่างอื่นๆมาทดแทนได้ อ่ะ วิธีการทดลอง อ่า วิธีการ วิธีการทดลอง การทดลองนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยแปด วิธีการทดลองขั้นแรกเลยอ่าทำยังไงกันดี มาลองกันเถอะอ่ามาลองกันเถอะอ่าขั้นแรกอ่าครูมีดินสออ่าดินสออ่าคนมองที่ดินสอฟึบอ่าถ้าครูทำดินสออ่าให้มองที่ดินสอเลย ถ้าครูทำที่ดินสอเป็นไงเอ่ย ปล่อยวัตถุหรือปล่อยดินสอลงฟึบวัตถุเป็นไงเอ่ย ตกลงข้างล่างอ่าใบไม้อ่าใบไม้ฟึบอ่าเป็นไงเอ่ย ก็ใบไม้ก็ยังคงตกลงจากบนลงล่างอ่าต่อมาครูขอแบบไกลขึ้นมาอีกอ่ะผมมี cotton bud อ่ะ cotton bud อ่าจับ cotton bud เขวี้ยงออกไปฟึบเป็นไงเอ่ย ทิศทางจะไปตามที่เรากำหนด อยากให้มันเคลื่อนไปทางไหนอ่าเราก็กำหนดไปฟึบลูกศร ถ้าเราเขียนเป็นลูกศรก็คือแรงจาก cotton bud ที่เคลื่อนไปฟึบก็แปลว่าลูกศรชี้ตรงไปอ่าต่อมาต่อมาปากกาอ่าครูมีปากกาหนึ่งแท่ง เมื่อกี้ดินสอครูวางลงตกเคลื่อนลงแบบตรงๆคราวนี้เอียงไปทางอื่นบ้างฟึบเป็นไงเอ่ยปากกาก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตามแรงที่เราปล่อย ต่อมาใบไม้อ่าครูมีใบไม้ด้วยอ่ะใบไม้คราวนี้วัตถุชิ้นนี้เบากว่าเพื่อนแล้วครูเคลื่องใบไม้ไปอ่ะเคลื่องใบไม้ไปปุ๊บเป็นไงเอ่ยใบไม้ก็มีการเคลื่อนที่อ่ะยางลบอ่าเราบอกว่ามียางลบด้วยอ่ายางลบฟึบอ่ายางลบลองจับยางลบแล้วเคลื่องลงไปอ่ะเคลื่องออกไปเกิดอะไรขึ้นอ่ะยางลบก็จะลอยไปตกยังตำแหน่งหรือพื้นที่ที่เรามองไว้สังเกตเป็นไงเอ่ยวัตถุบางอย่างมันมีการกระดอนอ่ากระดอนกระโดดออกไปมันอาจจะขยับไปคนละพื้นที่ก็ได้ใบไม้อ่าไหมอาจจะปลิวไปแต่สุดท้ายเป็นยังไงเอ่ยก็จะร่วงและตกลงที่เดิมอ่าอ่ะมาต่อกันอ่าจากที่เราได้ลองทำการทดลองเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เป็นไงเอ่ยปรากฏว่าอ่ะเรามาตอบคำถามกันดีกว่าขณะที่วัตถุอยู่ในมือของเราวัตถุมีการเคลื่อนที่หรือไม่อ่าวัตถุที่อยู่ในมือเราจะไม่มีการเคลื่อนที่เพราะเรายังไม่ได้เป็นไงเอ่ยปล่อยวัตถุนั้นนั้นๆออกหรือเรายังไม่ได้ใช้แรงให้วัตถุมีการเคลื่อนที่นั่นเองอ่ะมาดูข้อที่สองข้อที่สอง ถามว่าเมื่อปล่อยวัตถุจากมือ วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือไม่ เมื่อกี้เปลี่ยนไหมอ่า มาเฉลยกัน อ่า เมื่อปล่อยออกไปแล้ว วัตถุทุกชิ้นมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ โดยพอปล่อยออกไปแล้วจะหยุดนิ่งเมื่อมันตกลงสู่พื้น อ่า หรือหยุดนิ่งเมื่อวัตถุ ลงพื้นแล้วนั่นเอง อ่ะ ข้อที่สาม เมื่อปล่อยวัตถุจากมือมีแรงกระทำต่อวัตถุหรือไม่ แล้วรู้ได้ยังไง อ่า เป็นไงเอ่ย พอปล่อยลงมาฟุ๊บ เป็นไงเอ่ย ตุ๊บ อ่า มีแรงกระทำไหม คำตอบคือ เมื่อปล่อยออกมาแล้ว มีแรงกระทำต่อวัตถุ โดยเรารู้ได้จากวัตถุมีการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนที่ จากหยุดนิ่ง ตอนแรกหยุดนิ่ง หยุดนิ่ง เป็นเคลื่อนที่ลงสู่ พื้นนั่นเอง แปลว่าตอนนี้มันมีการเคลื่อนที่ มีการเปลี่ยนแปลง ข้อที่สี่ ถ้ามีแรงกระทำต่อวัตถุ แรงนั้นเราเรียกว่าอะไร อ่า แรงกระทำต่อวัตถุที่ทำให้วัตถุมันตกลงสู่พื้น เราเรียกแรงนั้นว่า แรงโน้มถ่วงของโลก อ่า รู้แล้วเนาะ วัตถุที่ร่วงหล่นลงมา อ่า วัตถุจะ เป็นไงเอ่ย ตกลงสู่พื้นเสมอ เราเรียกว่าแรงโน้มถ่วง ต่อมาข้อที่ห้า เมื่อวัตถุแต่ละชิ้นเคลื่อนที่ เส้นตา เส้นทางในการเคลื่อนที่เหมือนหรือต่างกัน อ่า คำตอบคือ เส้นทางอาจจะเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะ เป็นไงเอ่ย แล้วแต่ว่ามันจะไปทางซ้ายหรือทางขวา มันจะเป็นยังไงเอ่ย มันจะกระกระดอนกระเด้งก่อนแล้วหยุดนิ่ง อ่า แต่สิ่งที่เหมือนกัน เมื่อกี้ต่างกันเนาะ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือวัตถุทุกชิ้นจะหยุดการเคลื่อนที่เมื่อถึงพื้นเสมอ ดังนั้นเส้นทางการเคลื่อนที่อาจจะเหมือนก็ได้ ต่างก็ได้ แต่ที่เหมือนกันอย่างเดียวคือ เมื่อตกลงสู่พื้นจะหยุดนิ่ง อ่ะ ข้อต่อมา ข้อที่หก จากกิจกรรมเราค้นพบอะไรบ้าง อ่ะ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ เมื่อวัตถุนั้นออกจากมือของเรา อ่ะ เมื่อวัตถุปล่อยออกจากมือ เส้นทางการเคลื่อนที่จะแตกต่างกัน อ่า เพราะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำ อ่า กระทำต่อวัตถุ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ ถึงพื้น อ่า ดังนั้นสรุปง่ายๆเลย สรุปง่ายๆได้เลยว่า อ่า เมื่อวัตถุออกจากมือของเรา วัตถุทุกชิ้นจะตกลงสู่พื้นเสมอ เพราะว่ามีแรงโน้มถ่วงของโลก กระทำต่อวัตถุในแนวดิ่ง แนวดิ่งคืออะไรแนวตรงๆตกลงมานี่แหละเราเรียกแนวดิ่ง ในแนวดิ่ง ในทิศทางลงสู่พื้นโลก ดังนั้นทำไมน้ำตกอ่าครูเคยถามเนาะทำไมน้ำตกไม่ลอยฟ้า เราน่าจะรู้แล้วทำไมน้ำตกถึงไม่ลอยขึ้นไปบนฟ้า เพราะเป็นไง เพราะน้ำตกมีแรงโน้มถ่วงนั่นเอง อะไรก็ตามที่ตกลง ได้ทั้งหมดเลย เพราะทุกอย่างมีแรงโน้มถ่วงทำไมคนเราถึงไม่เดินแล้วไม่ลอยขึ้นไปบนฟ้าบ้าง เพราะว่าโลกมีแรง โน้มถ่วงนั่นเองอ่าสำหรับวันนี้พบกันเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ